โดนโอ้ไปแล้วไปแล้ว
แล้ว แกบังแล้วแกบังแล้วตัวนี้ นั่นแล้ว นั่นแล้วนั่นแล้ว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เดี๋ยวเล่นมาจุกกันตาเลย จุกวิ่ง จอดเครื่องเอาเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งก่อน
เหลือแค่นี้
โดน
โดน
โดน เสียดแน่นอนเสียดแน่นอน เสียดแน่นอน
ยืนได้ยืน
ปลาปลาปลา
ยืนยืนยืน ขึ้นเลย
สวัสดีครับพบกับ Fishing on Tour นะครับวันนี้ เราเดินทางมาหลังเกาะโหลนนะครับ มาในเกมของ Microjig นะครับร่วมเดินทางมากับนักล่า WD Fishing แล้วก็นานดครับเจ้าตำนัก
ครับ
รถตะกัวเกโล แล้วก็ไต่ของเราครับไต่ที่ครับ
ไปผมรอ
ไต่ที่เรียกปลาได้วันนี้
จิกน้ำเปล่าวันนี้
มาในเกมของ Microjig นะครับตัวนี้
นักกล้าบอกมันจิกน้ำเปล่า นี่ไม้แรกใครโดน ใครนะ ไม่ได้เลยตอนนี้ เชื้อไม่เยอะเชื้อน่าจะนิดเดียว
ถึงเร็วจังเลย
ต้องมีสักพัก นี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟังดีฟังใครตะคนดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อืมอืม
อย่ายับเร่งอย่ายับเร่ง
อืมอืม
น่าจะเล็ก
ไถโดนครับไถเรือโดนครับ
ยินดีจัดนะครับ
ไถเรือโดนครับโอ้ยเสียด
เสียด
ไม่เสียหลุด
เอ้ย หลุด
แกรู้จ้ะ
ไถ
หน้าเมื่อกี้ที่หลุดแน่เลย
ต้องโดน
มันปาก
โดน
โดน
ปากมันบาง
นะปานโดน
เฮ้ยหลุด
ปากมันบาง
อ๋ออยู่ย้อน
ไม่ปาก
ย้อนครับ เสียดแน่นอนเสียดแน่นอน
โดน แล้ว
เสียดแน่นอน
ยืน ยืนยืน ยืนได้ยืน
กล้า
ยืนมายืน
มาพุ่งเลย
อ่า
นี่เลย อยู่เล็กๆกันนะลงอยู่เล็กกัน
จ้า
นักนะ
ปากเสียดวันนั้นข้างกัน
เสียดครับเสียด
เสีย ถูกกล้องนี้ถูกกล้องนี้ คู่ครับ รอปลาเค็มแล้วครับ
โอ้ย
มาหลังเลยครับ
นี่ครับ
นี่ติดใต้เต็มกันอย่าวิ่งเลยนะ
KM
เฮ้ย ตบสันหลังแล้วทีมัน
ไม่เอานะ
ตาแบบตุ๊ก นะครับ
มีอุ้ยเต็มเลยนี่เต็มกราฟเลย
น่าจะวันสูงแน่ อยู่เฉยๆก่อน เฮ้ยกูปลดไอ้ <laughs>
เต็มเลยเต็มเลย แป๊ดแป๊ด
เร็วดิ
ฟังเหรอ โดน โอ้ไปแล้วไปแล้ว
แล้วเอาแล้ว
เกมบังเร็วเกมบังเร็วตอนนี้ มันเร็ว
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเอาเลย
ไม่เกี่ยว
มาแล้วครับ โดนแล้วนะปานโดน
มันกับปัตนั้น
สายมีไหม
อ๋อ
เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน
มันยังไปมันยังไปอยู่นะ
เฮ้ย
แล้วมาถึงแล้ว <laughs> น้าปานมาถึงแล้ววันนี้
มือไหมมันจะตอนรับมือไหม
โอ้ ยโอ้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 ย มาแล้ว น้าปานมาถึงแล้ว
มันยังไป
เอาตีนออกก่อนเอาตีนออกก่อน หยอกหยอกตีนก่อน
ระวังพาพาดกองนะ กองไม่ถึง นี่ปลายกองนะ
เหลือเหลือ โอ้ยเงียงเลยนะ โอ้ย
เอาซะคนเดียวเลย
ไม่เอา
อื่นแล้วอื่นแล้วอื่นแล้ว
เดียวเลย
อื่นแล้วครับอื่นแล้วโอ้
เดียวเลยเอา
เดี๋ยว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  ขึ้นมา ขึ้นมา
ยังไงลูกไม่รู้ มาถึงแล้วครับน้าปาน ขึ้นมาเป็นปลาโดแล้วครับ
สตรอมครับสตรอมโอ้โห
เฮ้ยเสียดเสียแกมบางเลย
แก้มบางแก้มบาง
เออมันอ่ะ
มัน
พี่เอาวิ่งลงเลย
แก้มบางแก้มบาง
นี่เอา เล่นมึงมา
เดี๋ยวเดี๋ยว มันยังไม่ยอมครับ
โอเค มัน ได้
ระวังกันนะระวังกัน
เดี๋ยวต้องดูเลย
หมดแล้ว
แล้วขาว
อุ้ยวัน
โอ้
ไม่ใช่
ย
ไอ้มงเกลื่อนชอบจริงๆเลยกับเยอะนี้ โอ้ย
วิ่งไม่กลางครับนะ
ใจสองครับใจสอง
มงเกลือน
เอ้ย
โอ้ย
มาเรียกไม่เจอแกมบางอย่างเดียว
เอ้ย
ใจสองครับผม
อะไรนี่ไปจิกตอนแรกมงเกลือนเลยนะ
เฮ้ย ใจสองครับ
จริง
โชว์ปลาหน่อยครับ
เฮ้ย ลอยลอยลอย
ลงข้ามมาได้
ทำนะ
เฮ้ยคืนเลยเว้ย คืนเลย
ขี่มา
ดูก็ขึ้นก่อนดูก่อน
ครับ
เพื่อนครับ
ว้าวนี่ครับ เหนือคลื่นไปเลยนะครับ
เดี๋ยว
ประมาณ 2-3 GM ครับตอนนี้ GM กาวมะนาว
หน้านิ้วล้วงเลย
โอ้โห รอมานี่เลยอย่างนี้ ทำไป
ใช่ทันได้เลย
ใช่
สี่พัน
โอ้โอ้โอ้ ข้าก็โดนครับ
มีเชื่อไหม
เกมบางเกมบางอะไรอะไร อะไร
โอ้หมดเลยวะ
อะไร
ไว้
ไปแล้วครับไปแล้วครับ โดนครับตะตรอมครับตรอม ไปเลยไปเลย
กูนอนเลยวะ
อาจจะเป็นไปได้ อะไรครับอะไร
เกมบางตัวนี้
โอ้ลบมาแล้ว
เพื่อนอีกแล้วมั้ง
น่าจะผงนะ
แต่แรกมันยุ่งไงตาอะไรเงี้ยมันเพิ่งวิ่ง
ผมบาดเจ็บตัวนี้
เออนะ
ตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูด ไม่ใช่นะ
มาดิตัวดิพื้น มันกดไม่ลงหรือมันลื่นดิ อะไรครับนะอะไร
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อะไรครับตรงนี้เดี๋ยว เข้าแล้วครับ แจมบางแจมบางเอาขึ้นได้ไหม เดี๋ยวคิดดู
ลืมเลย ขอบคุณครับ เดี๋ยวเตรียมครับผม
โอ้
ไม่รู้ สวยเลยน้ำมัน
ร้อยร้อยร้อยได้
ครับ
นี่ครับต้องกัดให้เห็นเหยื่อนี่ครับ
<laughs> เข้มบางครับ
ติดตาครับผม <laughs> เฉียวก็ติดครับ
เข้มบาง
โอ้ยเหยื่อครับเหยื่อ ยอดยอด
โอเค
ร้อยหนึ่ง
ในโลได้นะ
มีน้ำเริ่มจะลงแล้วครับ ในช่วงอาจจะเที่ยงวันอยู่ ก็ยังอยู่ในเกมของจิกนะครับ micro jig บรรยากาศสวยมากวันนี้ไม่มีลมเลยครับ น้ำเรียบมาก เรียบ
จากไหนขึ้นเรือครับ เพิ่งลงเมื่อกี้ มาแล้วเพิ่งลงมา
นกโดนครับ วิ่งครับวิ่ง
จอดเครื่องเอาเลย
เฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปก่อน ยังเก่งไหม
ไม่ไหวแล้ว
เออได้
วิ่ง
มาเลย
อยู่ก็โดนครับ
ตรงไหนข้างหลังข้างล่างใช่ไหม โอ้ โจมแล้วมั้ง
เก็บบังเก็บบัง
อุ้ยสวยสวย มาแล้วครับ
โอ้ยได้ที่สุดก็ได้
โอ้ยนานัดได้แล้วครับ
สวยครับ
เอาจนได้
นัด
มาได้
โอ้ยรอแล้วรอแล้ว
จนได้วันนี้
น้ำกัน เฮ้ย
กินเงียบๆแล้วอะไรวะ
ไม่น้ำมันนิ่ง ว้าวปลุยว่ะยับเตียน
ปากเอกไปแล้ว
จับเตียนปลุย ปลาอุ้ย แม่ข้าโดนครับ
งง
โอ้ไอ้ผีอ่ะ
เรียบแล้ว กินตอนไหนวะ
ช่วงตาเลยนะ
สวัสดีครับ เข้มมาก ตัวใหญ่ๆข้างหมดแล้วครับ